สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Golffy Channel ในรายการ Golffy พาทัวร์ใน อี พี นี้เราจะพาทุกท่านมาเที่ยวชมวังนาคา วังพญานาคของปู่นาคาและย่านาคี ที่เฝ้าบำเพ็ญเพียรรอวันเวลาที่จะได้พบกับลูกหลานสายยานพญานาค เฝ้าบำเพ็ญเพียรมานานมากกว่า ห้าพัน ปี ณ วังพญานาค วัดป่ากุสมิง อำเภอเบญจลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษบรรยากาศจะเป็นอย่างไร ติดตามชมใน อี พี นี้ได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม ได้ทำรายการ Golffy พาทัวร์ ได้เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆในรายการ ได้ชมกันในตอนต่อไปนะครับ หากท่านกดแล้ว ผมขอขอบพระคุณมากครับ วังพญานาควัดป่ากุสมิง ตั้งอยู่ตำบลหนองว้า อำเภอเบญจลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ บนถนนเส้นทางหมายเลข ยี่สิบสี่ โชคชัย เดชอุดม ทางเข้าวัดหาเจอได้ง่ายมากเลยครับ เพราะติดกับถนนสายหลัก บรรยากาศภายในวัดร่มรื่นมากๆเลยครับ มีต้นไม้น้อยใหญ่เป็นจำนวนมาก มีสัตว์เยอะแยะมากมายเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นไก่ป่า ไก่แจ้ กระรอก นกหลากหลายชนิด แมลงหลากหลายชนิด และอื่นๆอีกมากมาย ที่มาร่วมอาศัยพึ่งใบบุญในเขตอภัยทานแห่งนี้ และต้นไม้ก็มีลำต้นขนาดใหญ่มากๆ น่าจะมีอายุไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ปีขึ้นไป ดูสง่า ดูอัศจรรย์มากๆเลยครับ หากใครชอบความเป็นธรรมชาติ อยากมามูเตรู เสริมดวง เสริมบุญ สร้างบารมี น่าจะถูกใจและหลงไหลกับสถานที่แห่งนี้อย่างแน่นอนเลยครับ
ตอนนี้เรามาวัดนะครับ วัดกุดสมิงนะครับผมวัดป่ากุดสมิง เดี๋ยวเราจะมาชมว่าบรรยากาศในวัดนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ แต่เบื้องต้นนะครับทราบมาว่าน่าจะมีองค์พญานาคแต่จะเป็นองค์พญานาคองค์ไหน แล้วก็ย่านาคีองค์ไหนเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับ เดี๋ยวเรานำดอกไม้นะครับไปทำการสักการะขอพร ตรงย่าตะเคียนแล้วก็ ปู่นาคาแล้วก็ย่านาคีอยู่ด้านในกันเลยนะครับ
บรรยากาศที่ดูร่มรื่น มีต้นไม้อยู่เป็นจำนวนมาก ทำให้เหล่าจักจั่นส่งเสียงร้องกันก้องกังวานไปทั่วบริเวณ แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ และความเงียบสงบของเขตสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ครับ
เหมาะกับต้นไม้เลยมองเป็นสีเดียวกันเลยนะ
โดยเรานะครับจะต้องเดินทางเข้ามาที่จะเดินเข้าไปถ้ำนาคาเพื่อไปทำการสักการะปู่นาคาย่านาคีอยู่ด้านในนะครับ ก็ต้องเดินด้วยเท้านะครับผม ถือว่าเรานะครับมีโอกาสชมบรรยากาศ ของธรรมชาติได้ยินเสียงจักจั่นนะครับ ได้ดู นกที่บินผ่านไปผ่านมาก็รู้สึกว่าเราได้ความสุข ถ้าใครชอบแบบบรรยากาศธรรมชาตินะครับ ผมว่านอกจากที่จะได้ความสุขแล้วจะได้ความอิ่มใจกลับไปด้วยครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ดินแดนเขตนาคา วังพญานาค วังพญานาคแห่งนี้มีปู่ใหญ่นาคาเทพประสิทธิ์และคู่บารมีของท่านคือแม่ย่าพระศรีนักครินทร์นาคาและนาคีผู้บำเพ็ญเพียรมาอย่างยาวนานมากกว่า ห้าพัน ปีที่อาศัยอยู่ในเขตวังใต้บาดาลแห่งนี้และยังมีปู่วิสุทธินาคาผู้ปกปักรักษาอาศัยอยู่ที่เฝ้ารอเวลาได้ขึ้นมาร่วมสร้างบุญบารมีกับลูกหลานสายยันพญานาคให้หลุดพ้นจากความยากลำบาก ให้มีโชคลาภเงินทองวาสนาและนำพาสร้างกุศลค้ำจุนพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป ปู่ใหญ่นาคาเทพประสิทธิ์พระองค์มีพระวรกายสีดำน้ำตาลประกายรุ้ง ส่วนแม่ย่าพระศรีนักครินทร์ พระองค์มีพระวรกายสีขาวมุกประกายรุ้ง และปู่วิสุทธินาคา พระองค์มีพระวรกายสีน้ำเงินเขียวประกายรุ้ง ดูจากลักษณะของทั้งสามพระองค์แล้ว น่าจะเป็นพญานาคในตระกูลฉัพพยาบุตตะ ตระกูลนาคสีรุ้ง นาคราชตระกูลนี้ค่อนข้างเก็บตัวสูง รักสงบ ชอบสันโดษ ชอบเข้าศีลภาวนา ชอบฟังธรรม จิตใจดีมีเมตตา ชอบช่วยเหลือมนุษย์ และสัตว์ทั้งหลาย และช่วยเหลือลูกหลาน สายยานพญานาค และผู้ที่มีศรัทธาต่อพญานาค ให้เจริญรุ่งเรือง อยู่ในศีลธรรม ตามหลักคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพเจ้าขอสักการะบูชาต่อ องค์ปู่ใหญ่นาคาเทพประสิทธิ์ แม่ย่าพระศรีนครินทร์และปู่วิสุทธินาคา องค์พญานาคทั้งสาม ด้วยความศรัทธาที่มีต่อทั้งสามพระองค์ ขอให้ทุกพระองค์ดลบันดาลประทานพร ขอให้ข้าพเจ้า และผู้ที่กำลังรับชมวิดีโอคลิป รายการ Golffy พาทัวร์ ตอนนี้ให้ประสบความสำเร็จสมหวังในสิ่งที่ตั้งใจหมาย ให้เงินทองไหลมาเทมา มีโชคลาภ มีบุญ มีบารมี ไร้โรคภัย ไร้ภัยอันตรายทั้งมวล สุขภาพร่างกายแข็งแรง ครอบครัวมีความสุขกันทั่วหน้าด้วยเทอญ
ขอบูชาดวงมาลาเป็นพุทธาศิราวานรัตนาไตรสักการข้าจะคาบดวงมานบงกฎบูชาคือบัวขาวเทวาพรหมาประธานปทุมแย้มแก้มการอมรบ่ซ้อนกา
ก่อนกลับเราแวะเข้าไปกราบสักการะขอพร พระพุทธชินราชที่ศาลาที่เราเดินผ่านก่อนถึงวังพญานาคครับ และตามด้วยเข้าไปไหว้แม่ย่าตะเคียนที่วางเรียงกันบริเวณลานกว้างของวัด มีต้นตะเคียนและต้นอื่นๆที่ขึ้นมาจากน้ำ ดูจากลำต้นน่าจะมีอายุหลายร้อยปี และน่าจะจมอยู่ในน้ำเป็นเวลานาน ดูลักษณะโดนน้ำกัดเป็นลายริ้วดูแปลกตาดีครับ ทางวัดนำมาวางเรียงกันอัศจรรย์และขนลุกเลยครับ เข้าไปไหว้ขอโชค เผื่อจะมีลาภลอยเหมือนอย่างคนอื่นดูบ้าง ใครสายตัวเลขดูออกตีเลขเป็นชอบเสี่ยงโชค น่าจะชอบกันนะครับ ได้ยินมาว่าก็มีคนได้โชคจากแม่ย่าตะเคียนกันหลายคนเลยทีเดียวครับ และนำของมาถวายให้กับท่านอยู่ตลอดไม่ขาดสาย หากชอบวิดีโอคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ